ขุมทรัพย์
น่ารักนะพ่อ
อือหือ
ขุมทรัพย์
ตื่นเต้น
เจอแล้วเจอแล้ว ช่วงนี้เราจะไม่เก็บ Sonny Angel แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราได้สตรอเบอรี่แล้ว เป็นไงคุมธีมไหมสตรอเบอรี่ เลือกไม่ได้
ต้องเลือกเอาว่างั้น
หมุนวงล้อดีกว่า
อ่ะโอเคลุย อยู่ตรงไหนซื้อตรงนั้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเนี่ยก็อยู่กันที่ตึกมิกซ์จตุจักรกันอีกแล้ววันนี้นะคะ เรามีเป้าหมายใหม่ของใหม่นะคะ ทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาตามหามอนชิชิ
อ่าฮะ
คือน้องฟิวอยากได้คอที่มันเป็นหัวโตเป็นหูกระต่ายสีชมพู นี่อยากให้ดูก่อนตอนนี้มีสองตัวนี้ มีน้องหัวโตเป็นผู้ชายนะคะ กับตัวคอ baby ที่เป็นน้องกระตุยแต่น้องฟิวอยากได้กระตุยที่เป็นแบบสองตัวนี้ผสมกันอยู่ในตัวเดียว
มันมีด้วยเหรอ
มันมีน้องจะเป็นตัวนี้อยากให้ดูอ่ะ
เป็นม่อนชิชิกระต่าย
แม่เขามาเทรนใหม่อีกละ
จริง
อืม
อืม
จะเป็นน้องตัวนี้ ก็คือจะเป็นสองตัวเนี้ยผสมกัน
อ่ะไหนไหม อ๋อ
รวมกันเป็นตัวนี้
อ๋อมันน่ารักอยู
คือจะเป็นหัวเนี้ยมาอยู่ในตัวนี้ทั้งตัว
่
อือหือ
ผสมกัน mix and match
แล้วมีกี่สีฮะ
ไม่แน่ใจแต่คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่น้องฟิวไปสยามมาเจอตัวที่มันเป็น ยูนิคอร์นแต่น้องฟิวอยากได้กระต่าย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่า
ไป
ไปเราต้องดูตามตู้ดีๆ นี่วันก่อนหนูเจอตัวนี้
ไหนฮะเอายูนิคอร์นเจอแล้ว
ใช่วันก่อนหนูเจอยูนิคอร์นตัวนี้ข้างล่างค่ะ แต่จริงๆอะน้องฟิวชาเขียวอะชาเขียวก็น่ารัก
อืม
เดี๋ยวบอกก่อนว่าวันนี้น้องฟิวอยากได้ตัวไหนบ้าง น้องฟิวอยากได้ผึ้งอยากได้เต่าทอง อยากได้ชาเขียว อยากได้กระต่าย
อยากได้หมดเลย
ตัวนู้นน่ะน่ารักเนาะ
สี่ตัว ใช
นั่น่ชุดเขาใช่ไหม
ถูกต้องเป็นไซส์เป็นไซส์เขา
อ๋อ
น่ารักน่ารัก
ราคาก็โอเคอยู่นะเก้าร้อยเก้าสิบแม่
ใช
อืม่
ทำไมม่อนชิชิเขาแบบมันเขาเรียก
อยู่ๆจะฮิตจริงๆ อาจจะฮิตนานแล้ว
เออ
แต่ว่าแบบเหมือนคนไทยเขาเพิ่งมาฮิตกันหรือเปล่า เพราะตอนแรกตอนเราไปมาเก๊าเราก็เห็นตอนนั้นน่ะเต็มเลยนะแต่คือเราซื้อมาตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นพวงกุญแจไง
อืม
ไม่รู้เหมือนกันทำไมเดี๋ยวนี้ฮิต
อือหือ
ตามกระแส
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
ตามหา
จำไว้นะตู้นี้มีนะ
ตัวนี้มี
แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ได้เราพี่จะมาเอาชาเขียว สีเขียวเหนียวซับ
เฮ้ยก็ซื้อให้แม่ไปวันก่อนไม่ใช่เหรอ
นี่ไงแต่แม่ไม่ได้เอามา อันนั้นมันคนละรุ่นกัน เป็นรุ่นแบบรุ่นตัวเท่าประมาณเนี้ยแต่ว่าตัวแบนๆกว่า คนละรุ่น ใช่
สีเขียวไหนครับ
สีเขียวนี้มันจะเป็นคอหัวโต
อืม
หัวโตๆอ่ะน่ารัก
อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูก่อนตู้นี้มีเปล่า
กิฟซาริโอ
ดูดีๆนะตู้เหล่านี้มันชอบมีนะ
ตู้แบบเนี้ยชอบแร
เฮ้ยข้างล่างนั่นอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อนะครับ
วันนี้ไม่ได้มาหากล่องสุ่มนะ
นี่เจอแล้ว
เจออะไรฮะ
ไซยักษ์
โอ้โหเฮ้ยทำไมถูกจังแปดร้อยห้าสิบเอง
ฮะ แบบมันห้า
แปดพันห้า
ทุกคน
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ขุมทรัพย์
น่ารักนะพ่อ
อือหือ
ขุมทรัพย์
อ่ามาเดี๋ยวมาดูกัน
อุ้ย เต็มเลย
เฮ้ยตัวนี้สวยฟิว
ว้ายทุกคน
อืม
ทุกคนเต็มเลย
ตื่นเต้น
เจอแล้วเจอแล้วดูดิดูดูดูนี่มีอะไรนะลูกพีชสตรอเบอรี่แอปเปิลองุ่น สีดำสีขาวคิตตี้แมวกวักก็มาเป็นคอ baby นะคะ แล้วก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวดูฝั่งนี้แป๊บนึงฝั่งนี้ก็มีฟิล
คอ baby แล้วก็มีอันนี้คอเชียร์ลีดเดอร์
โอ้
คอเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็คอกระจุกกระจิกแบบนี้ ตัวนี้นี่หนูแม่หนูซื้อให้แม่เป็นสีสีเขียวแต่คอนี้แหละ อุ้ยแต่จริงๆสีชมพูก็น่ารักนะ แล้วก็น้องฟิล์มมีตัวนี้กับตัวนี้นะคะ
นี่ตอนนี้ฟิลมาเก็บอยู่เหรอ
ใช่แต่คือน้อง
มีกี่ตัวละ
น้องฟิล์มมีสี่ตัว
ทั้งหมดอ่ะนะ
ใช่ มีสองตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็มีคิตตี้ คิตตี้ตัวนี้ แล้วก็น้องเหลืองเป็นเป็ด
อือฮึ
เอ้ยแต่น้องฟิล์มเห็นตัวนี้น่ารักจังเลยเหมือนตัวของพี่ฟิล์มเลย
เออใช่
สีมันสีสวยนะ
อ่าตัวละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยถือว่าถูกนะทุกคน แต่ว่า
โอ้สีเขียวนี่เหมือนของแม่ใช่ไหมตัวข้างใน
ใช่ของแม่เป็นตัวสีเขียว
อืม
นั่นแหละเขียวมิ้นท์นะทุกคน แต่คือน้องฟิวรู้สึกว่าสี่ตัวที่น้องฟิวได้มาถูกมาก อันเนี้ยตัวห้าร้อยห้าสิบ
อ้าว
ใช่ถูกมาก ช่วงนี้เราจะไม่เก็บ Sonny Angel แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราได้สตรอเบอรี่แล้ว เป็นไงครบธีมไหมสตรอเบอรี่ พักก่อน Sonny Angel แต่คือตอนนี้ราคาลงมาเยอะแล้ว
อ่า
อุ้ย
หาก่อน
ลำพูบน้องเป็ด ใส่ชุดไทยด้วย
เป็ดนี่ ใส่ชุดปุ๊บเท่ตลอดกาลเราต้องตามหาตู้ที่เขามีแบบ อุ้ยไว้นี่ไงนี่ไง
พ่อ
เจอจนได
เจอแล้วเหรอ้
เจอ โน่นไง
อุ้ยเดินเข้ามาแป๊บเดียวเองเจอแล้ว
เจอแล้ว
ดูข้างบนก่อน
ใช่ อุ้ยแต่ว่าคอตัวจิ๋วน่ารักจัง เก้าร้อยเก้าสิบเนี่ย มันเป็นตัวจิ๋วนะคะ แล้วก็มีน้องตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ ต
เฮ้ยตัวันี้น่ารักนะที่ฟิวตามหาใช่ไหม
วนี้
อืม
ใช่น้อง
มีตัวเดียวด้วย
ถูกต้อง แต่คือน้องไปรู้สึกว่าชาเขียวก็น่ารัก ทอมแอนด์เจอรี่ก็น่ารัก
จริงๆราคาเขาก็ไม่ได้สูงโดดนะแม่
เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อ
ตัวไหนคะ
คือตัวที่น้องฟิวอยากได้เจ็ดร้อยเก้า
สีชมพู
ว้า
สิบแต่น้องฟิวคิดอยู่ว่าน้องฟิวอะชาเขียวอะมันก็สวย
ว
อ้าว
สีชมพูก็สวย
แม่ว่าสีชมพูเหอะ
แต่ตัวนั้นอะตัวที่เป็นแบบเป็นตัวตรงๆตัวแบบนั้นก็สวย
ไหนนี่เหรอ
เออ
ตัวแบบตัวข้างหลังนะคะชมพูอ่อนนะคะข้างบนอะ
พ่อชอบทอมแอนด์เจอรี่โอ้โหราคาโดดเลยอืม
ใช่ไหม ถ้า Tom and Jerry มันมันน่าจะแบบ collab กันมันก็เลยแบบแพง
อือ
อืม
นี่ฝั่งข้างบนนี้ก็น่ารักนะ
ใช่
อุ้ยมีแบบขอบตาค้ำไม่ได้นอนด้วยไหมข้างในสองตัว
จริง
อ๋อเหรออ๋อ
เออเห็นว่า
เป็นหมีแพนด้า
แต่เอาจริงนะชาเขียวมันก็น่ารักนะชาเขียวมันก็แบบตรงตรงนี้แต่น้องฟิวรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันก็น่ารักแต่ว่าดูหน้าน้องมันจะแปลกๆหน้าน้องมัน
เออ
อืมเมื่อวานหนูหนูถ่ายมามันไม่มีสีชมพูอ่อนเนี่ย
ดูแบ๊ว ใช่มันไม่มีสีชมพูอ่อนค่ะ
อืมไม่งั้นแม่เอาแล้วเนี่ย
นั่น
นี่อันนี้ก็น่ารักนะ
ใช่เพื่อนบอกว่าหน้าเหมือนหนู
เออแก้มเยอะๆเลย
เฮ้ยน่ารักตัวลิงก็น่ารักโหแย่แล้วฟิลเมียตัวน่ารัก
ถ้าตัวเนี้ยตัวนี้น่ารักมากตอนเมื่อวานหนูเห็นตัวจริงแบบใกล้ๆอะน่ารักมาก
เออใช่ อันนี้ตัวเนี้ยน่ารัก
แบบตัวตรงๆอะก็น่ารัก
อืม
แต่จริงๆอะเอ้ยตัวข้างในก็น่ารักนะสีเรนโบว์
อืม
ไม่มีใครพูดถึงขอบตาค้ำเลย
โอ้ยพอชอบ แต่คือจริงๆน้องฟิวอยากได้ตัวนั้นด้วยที่มันเป็นเต่าทองกับเป็นผึ้ง
อ่ะเดินดูก่อนเดี๋ยวเกิดหยิบไปปุ๊บไปเจออยู่ตู้ข้างหน้านี่ร้องไห้นะ
จริงอาจจะเจอราคาที่ถูกกว่าใจเย็น
อ่ะมา
แต่คือตัวที่เป็น
แต่สวยอยู่นะ
ตัวที่เป็น
ถ้าหาไม่เจอจำตู้ไว้นะ
ใช่
กลับมาที่ตู้นี้เลย
ตัวที่เป็นผึ้งอะมันจะเป็นไซส์นี้
ไซส์ไหนคะ
ไซส์หัวโต
อืม
ไปน้องมอนจิจิ ช่วงนี้ลาบูบูโหเงียบเงียบเหงามาก
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับ ต้องดูดีๆนะแม่
ใช่ค่อยๆหาค่อยๆหา
อืมต้องค่อยๆหาค่อยๆดูนะครับ เดินอย่าสลับนะครับ
อุ้ย
อะไร
อะไร
มอนจิมอนจีมอนจีจี
โอ้ทำไมเมื่อวานมันไม่มีสีชมพูตัวนี้อ่ะ
ไหนแม่ นี่เหรอ
เนี่ยเออเมื่อวาน
ยังไงเอาแล้วเนี่ยเอาแล้ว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 ไป
อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูต่อนะครับ
เดินวนก่อน
ฟิลบอกว่าต้องการนะครับ จริงๆมันหายากไหม
ใช่ ก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นคือเขาเคยมาจัดบูธที่สยามไม่ก็ที่เซ็นทรัลไหนสักเซ็นทรัลนี่แหละแล้วมันเป็นราคา shop เลยน่าจะ
อืม
ท่านเวอร์
สยาม เซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนอะไรอย่างงี้สักอย่างนี่แหละแล้วแบบราคามันเป็นราคา shop เลยทุกคนแล้วคือถูกมากแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงวันพุธนี้หน่อยอย่างเฟยก็ต้องไปงานมอนชิชิเอคิตี้แต่ว่าเราอาจจะหาตัวนั้นก่อน
ไม่มีฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินหาก่อนละกัน
ใช่แต่คือตอนนี้เราเจอกระต่ายที่อยากได้แค่ตัวเดียว
อ่ะปะ
อ่ะฮะ
ตัวเดียวแต่หนูว่าตู้อีกฝั่งหนึ่งน่าจะมี
เดินดูก่อนค่ะ
ตู้อีกฝั่งหนึ่งของเยอะมาก
อ่ะทุกคนเดินไปเดินมาน้องฟิวบอกว่าเจอแล้วผึ้งไหนเป็นไงเอ่ยอ๋อเขาแค่ชุดใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ ใช่น้องรอเราอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ
ใช่เหรอ
คือตอนนี้เลือกไม่ได้ระหว่างกระต่ายผึ้งชาเขียวเต่าทองโอ้ยเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ด้วยเนี่ยโอ้ทุกคนเนี่ยตัวสีชมพูเนี่ย
ตัวไหนฮะ อือหือหลังจากที่เดินตามหามาได้สักพักหนึ่งตอนนี้นะครับ ก็เจอครบหมดแล้ว แต่ปัญหาคือว่า
เลือกไม่ได้
ต้องเลือกเอา
มาทุกคน
หนูหนูชอบกี่ตัวนะมีอะไรบ้าง
ชอบสี่ตัวมีผึ้งเต่าทองกระต่ายชาเขียว
เพราะว่าถ้าถ้าสมมติฟิลจะซื้อกลับไปใช่ป่ะ ต้องเลือกตัวที่มันหายากๆก่อน แล้วตัวที่เหลือเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าตัวไหนหายาก
ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง กลับไปเก็บตังค์ก่อนว่างั้น
นี่ หมุนวงล้อดีกว่า
คือ
แอปหมุนวงล้อ
<laughs>
มา เราจะเอาตามนี้เลยนะเราจะไม่มีบิดเราได้ตัวไหนคือเราจะเอาตัวนั้นเพราะเราอยากได้ตัว ไม่ยังไงหนูก็บิดอยู่ใช่ไหม
อ้าว อะไร
มา
อ่ะเดี๋ยวก่อน โปรเจกต์นี้หนึ่งตัว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกัน แต่พ่ออยากให้ได้ผึ้ง เพราะพ่อดูตัวอื่นๆน่ะมันมีอยู่ตามตู้
มา
เออ
เต่าทองก็มีตัวเดียว
ใช่ไหม
อือหือ
อ่ะ มาไหนขอดูหน่อยมีอะไรมั่ง
เต่าทองกระต่ายชมพูชาเขียวผึ้ง
อ่ะโอเค ลุย หยุดตรงไหนซื้อตรงนั้น
ไม่เอาตัวนั้น
อะไร กระต่ายชมพู
เฮ้ยทุกคนแต่มันก็ไม่ได้อยากได้กระต่ายชมพูขนาดนั้นน่ะกระต่ายชมพูตามันแปลกๆพอดูตัวจริงๆอ่ะเอาออกก่อนลบออก
นั่น นั่น อ้าว อะไรเห็นไหมแม่
ช่างมัน
เห็นไหม
ไม่กระต่ายชมพูเอาจริงๆนะตามันแปลกๆอ่ะดูจากตามันตามันจะแบบแบ๊
อ่ะ
ตอนเปิดคลิปบอกว่า
วๆอยากได้กระต่ายชมพู
เออ พอมาเห็น
พอดูตัวจริงแล้วมันไม่ไม่อะไรขนาดนั้นไง
อ่ะเดี๋ยวต่อ อ่ะ เหลือสามอันเอาอะไร
ลืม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 
พ่อเชียร์พึ่ง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเต่าทอง
ไปตอนนี้เหลือสองอันนะคะทุกคนไม่เอาเต่าทองไป ชาเขียวกับผึ้งวันนี้คือตัวสอง
<laughs>
นี่
ตัวที่อยากได้ที่สุด
เขาไม่ใช่เขาอยากได้ชาเขียวเสื้อแม่
พึ่งเหอะ แต่ชาเขียวมันหาง่ายไง แล้วจะหมุนทำไมก่อน หน้าชาเขียว
เห็นไหมเห็นไหมแค่แค่หมุนให้ได้ชาเขียวเอาชาเขียวแล้ว
โอ้โหไอ้นี่มันขี้โกงอย่างนี้
เห็นไหม
ตกที่ชาเขียวเย้
เออ อ่ะอยากได้ชาเขียว
อ่ะไป
อ่ะไป
แล้วมันจะเข้ากับกระเป๋าหนูไหม
ก็ไม่เป็นไรสีมันก็จะโดดๆหน่อยแหละ
เพราะตอนนี้หนูมีสีเหลืองแล้วแต่ว่าผึ้งมันก็น่ารักนะผึ้งกับชาเขียวอะ
อ่ะยังไง
โอ้
ต้องชั่งใจ
ย ไปดูผึ้งอีกรอบไหม
อ่ะไปไปดูผึ้งอีกรอบแต่เพราะว่าผึ้งอ่ะหน้าหน้า
ไปดูเพื่อความน่ารัก
พึ่งพึ่งสีเหลืองเข้ากับกระเป๋า
เก็บ เออ สวยอยู่นะผึ้งอ่ะ เนี่ย น้องราคาอะไรเก้าร้อยเก้าสิบ ก็แปลกดีนะ เอาคิดนานฟิวบอกคิดนาน เอาไง
โอ้ยผึ้งก็น่ารักชาเขียวก็น่ารักโอ้ย
อือฮึ
โอ้ยเครียด
จะสวยนะ อ่านี่คุณพี่ ให้ดูเลย
ตายแล้ว
เอาแล้วฟิว
โอ้มือไม้สั่น
มือไม้สั่นเลยทีเดียว ครับขอบคุณครับ เอาแล้วอุ้ยน้องน่ารักฟิว
ว้าย ว้าย
อุ้ย
อ้วนน้อง มีปีกด้วยนะรออะไร
โอ้โห
พร้อมบินมากแล้วพออยู่บนกระเป๋ามันก็จะ โบ๊ะเอ้ยแต่มีชาเขียวมันก็จะน่ารักเหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่ตั้งแต่เดินมายังไม่เจอนะผึ้งอ่ะตัวแรกเลยนะ
เออหรือว่าหรือว่าเราจะเอาทั้งผึ้งทั้งชาเขียวเฮ้ย
เอาแม่ซื้อให้ตัวหนึ่ง
แม่ซื้อผึ้ง
ครับนี่พี่เป็นไงพี่บอกเข้ากับทุกกระเป๋าเลยนะฟิล
นี่ แต่คือเหมือนหนูยังไม่เคยเห็นผึ้งแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผึ้งราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวกลับมาหายแล้วนะ
เออใช่ไหม โอ้ยทุกคนโอ้ยน้องผึ้งไปอยู่ด้วยกันไหม
อะไรนะ
อะไรนะ
ไป
อยากได้ชาเขียวมาอยู่ด้วย อะไรนะเอาชาเขียวมาอยู่ด้วย น้องบอกให้เอาชาเขียวมาอยู่ด้วย
อ่าไปเอาผึ้งไปนะ
เอาผึ้งด้วย
อ่าโอเค อ่าแม่น้องฟิวบอกว่ารับผึ้งไปหนึ่งตัวนะครับ
ไป อันน้องใส่ เอาน้องใส่กระป๋องกลับบ้าน
อือหือ
หรือจะห้อยไปเลยสี่ตัว
จะดีอะฮะ
ดี
อ่ะเก็บเลยค่ะได้มาแล้ว โหตัวนี้ตามหานานมากเลยนะเดินวนจน
เดินทั่วเลยก็จะเจอ
จะครบรอบละเพิ่งมาเจอนะครับ
จริงแล้วหนูก็ตาดีเห็นด้วยนะ
อ่ะไปงั้นเดี๋ยวรับผึ้งไปหนึ่งตัวครับ
ไปจ้าน้องผึ้ง ตอนนี้เราได้น้องผึ้งมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องชาเขียวสรุปก็คือกระต่ายที่เราเปิดต้นคลิปมาบอกว่าอยากได้สรุปก็ไม่ได้นะคะมันมักจะเป็นอย่างนี้บอกต้นคลิปว่าอยากได้อะไรจะไม่ได้จะได้อีกอันหนึ่ง ไปค่ะ let's go ชาเขียวชาเขียว ชาเขียวตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนเพราะน้องเฟยรู้สึกว่าเหมือนมันน่าจะมี ราคาที่ดีกว่านี้ ได้ค่ะดูตัวนี้ก่อนเมื่อกี้เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ได้
เจ็ดร้อยเก้าสิบตรงนี้ ตรงนี้หกร้อยเก้าสิบ
อ่าอันนี้ถูกกว่า
ใช่เดี๋ยวเราเลือกตัว
ตัวนี้
นี่น้องชาเขียว
มีกี่ตัวฮะ
นี่น้องฟิวน่าจะเอาตัวนี้ตัวนี้หน้าสวยเดี๋ยวบอกให้พี่เขามาเปิดตู้ให้
เอาหน้าเขาไม่เหมือนกันเหรอ
หน้ามันแบบมันต้องเลือกทรงตัวอะไรเงี้ย
รอ
แบบทรงผมบางตัวมันจะไม่เหมือนกันนะดูดีๆ แบบตัวไหนที่เหมือนกันอะพวกแบบทรงนู่นทรงนี่อะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกัน
อือหือ
ทรงหัวทรงหน้า หัวบางตัวหัวล้านบางตัวหัวนู่นนี่นั่นต้องเลือก
ตัวนี้แม่ซื้อให้เหรอ
ฮะ
อ้าว
สองตัวเลยเหรอ
ไม่รู้ไหนแม่บอกแม่ซื้อให้ตัวหนึ่ง
ก็เมื่อกี้ออกไปแล้วไงเพิ่งเก้าร้อยเก้าสิบ
เอาเหรอ อ๋อนี่เขาซื้อเอง
อืม อ่ะเราอย่าเคลียร์กันก่อนโนเอาเองใช่ไหมตัวเนี้ย
ฮะ ไม่
อ้าวเฮ้ยคุยกันก่อนดิสรุปใครจ่ายก่อน
ตัวนี้ค่ะ แม่
อ้าวแม่จ่าย
ไม่ให้พ่อจ่าย
อะไรก่อนเดี๋ยว แม่ชอบอย่างเงี้ย
เมื่อกี้บอกว่าจ่ายคนละตัวไม่เหรอ
ขอดูตัวชาเขียวค่ะสามตัวเลยจะดูหน้า ตัวที่หนึ่งอุ้ย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
อุ้ยน้องน่ารักจังเลยชาเขียว จะดูเนาะ พ่อมองดีๆทรงคอตัวหนึ่งคอยื่นตัวหนึ่งคอหุบ
หน้าเขาก็เหมือนกันนะ อืม
ต้องเลือกมันต้องเลือกตัวนี้ดูหน้าหัวมันจะอ้วนๆกว่า ค่ะ เออ นี่สามตัว ตัวกลาง อุ้ยแม่จะซื้อให้อีกตัว
ไม่
อะไรก่อน
โอ้
แม่จะซื้อให้อีกตัว
โอ้โห
เอาตัวกลางค่ะ
อ้าวไหนขอดูหน่อยค่ะตัวกลาง
นี่ตัวนี้ รู้สึกว่าหน้าสวยสุด
ราคา
หกร้อยเก้าสิบ
ขอดูที่แม่ถือหน่อย
อันนี้น่ารักอ่ะ
มันจะคู่กับผึ้งหนูไง
อืมตัวก็เท่ากันไหม
เข้าค่ะ
ไหนลองเทียบดูหน่อย
ตอนนี้มันคนละรุ่นกัน เอ้ยรุ่นเดียวกันไม่รู้มองไม่ออกจำไม่ได้ตัวตัวสองตัวนี้มันเป็นรุ่นเดียวกันนะ
ต้องถามพี่เขา อ๋อคอลเลกชันเดียวกัน
ใช่ น่ารักนะแม่ ถ้าซื้อก็เดี๋ยวยืม อ่ะนี่ค่ะ
<laughs> เอาไหนฮะ
เอาเอาตัวนี้ค่ะ
อ่ะนี่เลยนะครับได้มาแล
อ้ยากจะรับสองตัวแต่
ว
เงินในบัญชีไม่อำนวย
ใจ
<laughs>
เดี๋ยวรู้ รู้ใจนั่นแหละว่าไอตัวเนี้ยไอตัวสีชมพูตัวเนี้ยน่ารักมาก
อ่ะเดี๋ยวไปดูนี้ก่อน ตัวไหนฮะ
มันมันจะคู่กันใช่มันเป็นสีพาสเทลอะ
นี่เหรอ อ๋อมันคนละไซส์ด้วยนะฟิล
ใช่มันเป็นไซส์จิ๋ว
ตัวนี้น่ารักเลย
ใช่พี่ฟิล์มมีแล้ว
อืมอ่ะโอเค ว้าวได้สองตัวเลยเหรอเป็นไงครับวันนี้มอนชิชิ
ได้สองตัวนะคะทุกคนนี่
ดีใจร้องไห้เลยอ่ะฟิลอ่ะดีใจแม่ร้องไห้
แม่แม่ร้องไห้
<laughs> ดูยืนเด้ออ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อย
ร้องเลย นี่
ว้าว
แม่นี่กล้ามเนื้ออ่อนแรง
<laughs> ว้าวนี่เลยนะฮะ
ถ้าได้ตัวนั้นมาอีกตัวนั้นคือแบบสุดยอดเลย
ละแม่นะเ
สุดยอดเลยอะ
แล้วก็สีชมพูด้วยนะ
ป็น โอ้โหเป็น
โอ้โห
โอ้
ลมเลย
เป็นลมเลย
นี่
<laughs> นี่เลยนะฮะ ได้มาสองตัวนะครับสำหรับการมาเดินที่ตึกมิกครั้งนี้นะ เป็นไงบ้างครับน้องฟิว
ฟินมากได้สองตัวแล้วคือแบบน้องอันเนี้ยคือสัมผัสไม่เคยสัมผัสเนื้อแบบนี้แล้วมันแบบ นิ่มมาก
แล้วแม่ครับ
อ๋อขาอ่อนแรงเลย
ไม่เคย
กล้ามเนื้ออ่อนแรงมาก
<laughs> ฟิวอะหลอกแม่อะ
เออ เมื่อกี้บอกว่า
<laughs>
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ตัวหนึ่งหนูออกเองตัวหนึ่งนะ
ไม่ออกไม่ออก
เลย
โอ้โหบิดเฉย อ่าโอเคทุกคนตอนนี้น้องฟิวก็เริ่มมาเก็บมอนชิชิแล้วนะ ยังไงก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว
อนาคตอาจจะเต็มห้อง
เดี๋ยวให้น้องฟิวไปทำคลิปแยก เออ
ว่ามีกี่ตัว
รีวิวมอนชิชิ
ใช
เดี๋ยวเรามีเยอะก่ว่านี้นะคะ ทุกคนรอก่อนอีกไม่นานเดี๋ยวมันจะงอกเต็มห้อง
อ่ะโอเคได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย